สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนใจแน่ ณัฐวุฒิโชว์รางวัลคาร์ม็อบครั้งสุดท้าย ก่อนยกระดับ ณัฐวุฒิโชว์เขียง รางวัลสำหรับการแต่งรถ ป้ายข้อความโดนใจ ภาพนิ่ง คลิปขบวน กองเชียร์ข้างทาง ใครแน่แชร์ลงโซเชียล ลั่นมีแจกเพียบ จากกรณีนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อแกนนำเครือข่ายไล่ประยุทธ์ หรืออหต.และนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุด ประกาศนัดหมายทำกิจกรรมคาร์ม็อบคอลเอ้าท์ในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ เป็นการผนึกมวลชนในพื้นที่ 3 จังหวัดเคลื่อนที่ตามเส้นทางก่อนยกระดับชุมนุมใหญ่ขับไล่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยมีการประกวดตกแต่งรถ ป้ายข้อความในขบวน เพิ่มเติมคือการประกวดถ่ายภาพและคลิปวิดีโอ ขอสงวนสิทธิ์เฉพาะช่างภาพอิสระเท่านั้น โพสต์ผ่านช่องทางออนไลน์ นอกจากนั้นยังมีการประกวดกองเชียร์2เส้นทาง มีการออกแบบวิธีการแสดงพลังเชิงสัญลักษณ์ บันทึกภาพลงโซเชียลมีเดีย จะมีกรรมการนับคะแนนนั้น นายณัฐวุฒิได้โพสต์ภาพของรางวัล พร้อมข้อความผ่านเฟซบุ๊กณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ โดยระบุว่า คาร์ม็อบคอลเอ้าท์ 29 สิงหาคม เขียงรางวัลพร้อม ใครรู้จักผู้ชนะประกวดครั้งที่แล้ว บอกให้ติดต่อ 0927128989 ด่วนจ้า แล้วคนรับแล้วบางรายยังเงียบ แต่เขียงเพียบนะจ๊ะ รอบนี้มีแจกอีกหลายอัน คัดเลือกรูปคนที่ท่านห่วงใย กำลังดมส้นตีน ตรวจสอบกลิ่นถุงเท้า แต่งรถ ป้ายข้อความ ภาพนิ่ง คลิปขบวน กองเชียร์ข้างทาง ใครแน่แชร์ลงโซเชียล จัดไป คาร์ม็อบครั้งสุดท้าย แต่ไม่ใช่ครั้งท้ายสุด ที่เต้นณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ เลขาธิการแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ นปช.จะออกมานำม็อบขับไล่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาออกจากตำแหน่ง เช่นเดียวกับบก.ลายจุด สมบัติบุญงามอนงค์ ผู้ก่อตั้งคาร์ม็อบ ที่ประกาศชัดเจนว่าทิศทางการเคลื่อนทางการเมืองไทย หลังจากวันที่ 29 สิงหาคม จะยกระดับไปอยู่ในรูปแบบการชุมนุมใหญ่โดยจะเชื่อมต่อกับกิจกรรมการอภิปรายไม่ไว้วางใจในรัฐสภาวันที่ 31 สิงหาคม ถึง 2 กันยายน หากจำกันได้เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม ณัฐวุฒิจัดคาร์ม็อบแยกราชประสงค์ สมบัตินำคาร์ม็อบจากจังหวัดอยุธยาเข้าสู่กรุงเทพมหานคร โดยหยุดอยู่ที่ 5 แยกลาดพร้าว ต้องยอมรับว่าคาร์ม็อบตอบโจทย์การลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด -19 และอาจตอบโจทย์ภาพเชิงปริมาณ เนื่องจากผู้ร่วมชุมนุมบวกรถ ภาพสวยดูมีพลัง แต่ไม่ตอบโจทย์ประเด็นการชุมนุมที่สำคัญการบริหารจัดการคาร์ม็อบยังยากมากด้วย เพราะผู้เข้าร่วมการชุมนุมสามารถมูฟออกจากพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว เพื่อรวมตัวกันท้าทายตำรวจ อย่างม็อบ 15 สิงหาคม แม้ณัฐวุฒิจะปรามไม่ให้มวลชนไปปะทะกับตำรวจชุดควบคุมฝูงชน คฟ.ที่แยกดินแดง แต่มวลชนที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มทะลุแก๊สไม่ได้ฟังคำห้ามปรามของณัฐวุฒิรวมตัวกันแยกดินแดงก่อวอร์ดปะทะคฟ.โดยไม่ได้สนใจเนื้อหาของการชุมนุม ซึ่งหากณัฐวุฒิและสมบัติรังจะนัดชุมนุมเพื่อเปิดช่องให้กลุ่มทะลุแก๊สออกมาปั่นป่วนจนเสียขบวน เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจม็อบ 29 สิงหาคม ณัฐวุฒิและสมบัติเคลื่อนมวลชนทำม็อบต่อ แต่รูปแบบจะไม่ใช่คาร์ม็อบอีกต่อไป โดยจะเน้นการจัดเวทีปราศัยโจมตีการทำงานของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ตามแนวทางขับไล่ประยุทธ์พ้นจากเก้าอี้ โดยประเด็นการปราศัยของณัฐวุฒิจะมุ่งเน้นไปที่การบริหารงานที่ผิดพลาด การสืบทอดอำนาจ ทำให้เกิดความแตกแยกฝังลึกในสังคมไทย ซึ่งต้องจับตาว่าฝีปากของณัฐวุฒิข้อมูลที่มีอยู่ในมือจะสามารถทำให้มวลชนทั้งหน้าเวทีปราศัยและโลกออนไลน์เชื่อถือในข้อมูลได้มากน้อยเพียงใด เพราะณัฐวุฒิรู้ดีว่าการจัดม็อบ 2-3 เวทีไม่สามารถล้มพลเอกประยุทธ์ได้ แถมจะขับไล่อย่างไรก็ยากที่พลเอกประยุทธ์จะออกจากตำแหน่ง ขนาดม็อบราษฎรที่ว่าพีคสุดทำได้แค่เขย่าเก้าอี้พลเอกประยุทธ์ให้สะเทือนได้บ้าง แต่เมื่อตั้งหลักได้ก็เดินเกมรุกจนม็อบราษฎรอ่อนแรงไปเอง ดังนั้นการเคลื่อนของณัฐวุฒิคือเกมยาวที่ต้องเก็บแต้มเล่นกระแสไปจนกว่าจะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่ ว่ากันว่าเป้าหมายของณัฐวุฒิมองไปไกลกว่าการขับไล่พลเอกประยุทธ์ เพราะรู้ว่าเก้าอี้เสริมใยเหล็กของประยุทธ์ยากที่จะเลื่อยลงง่ายๆ เกมการเคลื่อนของณัฐวุฒิจึงถูกมองว่าเป็นการเดินเกมคู่ขนานกับการตั้งพรรคการเมืองแตกแบงค์พันของโทนี่ ทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากข่าวสดและกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ